สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิด.เรื่อง.อยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมพี่โซครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราสองคนอยู่บนถนนเกษตร-นวมินทร์นะครับอยู่ที่โครงการ Nirvana Beyond จาก Nirvana Development นะครับผม
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 3 ชั้นนะคุณผู้ชม
ครับ
รูปแบบโครงการกับการจัดบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวเขาจัดมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้นะครับคือโครงการหมู่บ้าน Nirvana Beyond เกษตร-นวมินทร์จาก Nirvana Development ครับ โครงการนี้จริงๆแล้วมีที่ตั้งอยู่บนถนนคลองลำเจียกนะครับซึ่งเป็นถนนเส้นสั้นๆที่ตัดจากเกษตร-นวมินทร์ไปยังถนนนวลจันทร์นั่นเองนะฮะ แต่ตัวทางเข้าของโครงการเนี่ยอยู่เกือบจะติดกับถนนเกษตร-นวมินทร์เลยนะครับดังนั้นจะเรียกว่าทำเลอยู่เกษตร-นวมินทร์ก็คงจะไม่แปลกนะครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการตรงนี้นะครับอยู่ห่างจากถนนประดิษฐ์มนูธรรมมาไม่ไกลนะครับประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสะดวกทีเดียวในการเดินทางเข้าออกตัวเมืองด้วยทางด่วนเส้นนี้นะครับ ส่วนรูปแบบของโครงการ Nirvana Beyond เกษตร-นวมินทร์นี้นะครับจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนื้อที่ขนาดประมาณ20ไร่ภายในโครงการมีจำนวนยูนิตทั้งหมด104ยูนิตซึ่งบ้านของที่นี่เขาจัดออกมามีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดนะครับซึ่งจะเป็นบ้าน3ชั้นทั้งหมดเลยนะฮะมีขนาดที่ดินเริ่มต้นที่38ไปจนถึงประมาณ60ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่240ไปจนถึงประมาณ350ตารางเมตรที่นี่จะเป็นยังไงเราจะไปชมของจริงกันเลยครับ
คุณผู้ชมเรายืนอยู่ที่ด้านหน้าโครงการนะครับเรามาดูระบบ Security ของที่นี่กันนะครับ Security ของที่นี่จะเริ่มตั้งแต่ป้อมรปภ.ด้านหน้า ซึ่งจะคอยสกรีนคนเข้าออกนะครับคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเป็น visitor จะต้องผ่านมาแลกบัตรกับรปภ.เขาถึงจะเปิดไม้กระดกให้
ครับ
ส่วนถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยวิ่งเข้ามาทางด้านนี้เลยแล้วก็จะมี Easy Pass ก็จะกดเปิดให้กับทางไม้กระดกเปิดขึ้นได้เหมือนกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยตรงนี้ยังไม่ใช่สุดนะครับคือวิ่งเข้าไปข้างในอีกหน่อยนึงเนี่ยจะมีประตูรั้วอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยก็จะมี Easy Pass ประตูรั้วมันก็จะเปิดให้เข้าไปข้างในได้อีกทีหนึ่งจะเป็นระบบประตูแบบ2ชั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันต่อครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตรงส่วนกลางของโครงการตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอาคารที่เขาทำเป็น
ครับผม
sport club
อืม
ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นอาคารขนาดใหญ่เลยนะเขาทำเป็น2ชั้นชั้นล่างปัจจุบันเนี่ยเป็นสำนักงานขายแต่ต่อไปเมื่อปิดการขายอะไรหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะคืนพื้นที่ให้ลูกบ้านจะกลายเป็น
ครับ
kids club
อืม
เป็นพื้นที่ indoor ในร่มแล้วก็ติดแอร์ให้เด็กๆเขานั่งเล่นข้างใน
ใช่ ครับ
ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองหรือแขกไปใครมาก็นั่งข้างนอกได้นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำห้องรับแขกนั่งเล่นนะครับ
อืม
ส่วนพื้นที่ชั้น2ด้านบนเนี่ยเขาทำเป็นฟิตเนสออกกำลังกายได้มีพื้นที่เปลี่ยนเสื้อผ้ามีห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ อืม
พื้นที่ทางด้านนี้ครับอยู่ติดกันเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำก็ทำมาเป็นสระขนาดใหญ่เลยนะขนาดกว้าง8เมตรยาว 24เมตรนะครับ
ครับ อืม
แบ่งออกมาเป็น2ส่วนคือส่วนสระเด็กอยู่ตรงนี้ ส่วนสระเด็กเนี่ยจะวางติดกับส่วนในอาคารพ่อแม่ผู้ปกครองจะได้นั่งเฝ้านั่งดูได้
อืม อืม
ส่วนสระที่เป็นแลบพูลว่ายออกกำลังกายได้ก็อยู่ทางด้านนู้นไปนะครับ
แล้วพื้นที่บริเวณรอบๆสระเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็เห็นวางเป็นพวก พื้นที่นั่งเล่นเวลาตอนเย็นๆเนี่ยแบบแดดไม่ได้ร้อนมากเนี่ยตรงนี้จะได้ใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่นได้หรือใครชอบอาบแดดฝั่งนู้นก็จะมีโซนที่เป็น เตียงเดเบสนะครับผม
ครับนอนอาบแดดให้ผิวมันเกรียมๆเล่นได้คุณผู้ชม
ใช่แดดประเทศไทยตอนนี้นี่ใช้ได้เลยนะฮะ
ใช่ในขณะที่ถัดออกไปคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นสวน
ครับ
เป็นพื้นที่สวนที่เขาปลูกต้นไม้ให้ร่มไว้ทั้งสวนเลยเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นส่วนของสวนสำหรับให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กมาเล่นด้วยเพราะว่าในสวนนั้นมันมีสนามเด็กเล่น
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาตกเย็นหรือตอนเช้าเนี่ยก็ออกจากบ้านมาใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเป็นหัวใจของโครงการเนื่องมาจากว่า
ครับ อืม
บ้านของที่เนี่ยเขาปลูกเกือบจะเต็มพื้นที่
อืม
ดังนั้นการมีสวนมีพื้นที่สีเขียวภายในโครงการให้ออกมาเดินเล่นได้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมาก
อืม แล้วนอกจากนี้นะครับภายในโครงการเนี่ยตัวถนนตรงถนนเมนหลักของโครงการเนี่ยนะฮะจะเป็นถนนขนาด 16 เมตรนะครับดังนั้นการที่จะมีแบบให้รถมาจอดริมข้างถนนเผื่อบางกรณีที่แบบว่าบางบ้านอาจจะมีงานขึ้นบ้านใหม่อาจจะต้องมีแขกมาเยี่ยมเยอะ
มีแขกไปใครมาก็อาจจะจอดริมถนนได้โดยที่ไม่เกะกะขวางหน้าบ้าน
ใช่ แล้วตัวเสาไฟต่างๆของในโครงการเนี่ยเขาจะซ่อนระบบ
เอา
สายไฟไว้ใต้ดินหมดนะครับเพื่อให้มันดูเรียบร้อยนะครับผม
ไว้ลงดินหมด ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเดินสังเกตดูภายในโครงการจะเจอพวกกล้อง CCTV อยู่กระจายอยู่หลายจุดนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มระบบ Security ให้กับโครงการนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Security กับรูปแบบของ Facility ส่วนกลางของโครงการนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้างครับ
อืม
คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับผมซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะจะเป็นบ้านแบบลิฟต์นะฮะเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนะครับเนื้อที่ของบ้านเนี่ยจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 60 ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็จะประมาณ 357 ตารางเมตรนะครับเป็นบ้าน 3 ชั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้ ฟังก์ชันของบ้านจะจัดออกมาเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำแล้วก็ 3 ที่จอดรถนะครับผม
บูมไม่เหลืออะไรให้พี่พูดเลย
เอาพี่ผมท่องมาตามสคริปต์อย่างดีเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับบ้านจะออกแนวโมเดิร์นหน่อยรูปแบบบ้านที่จัดมา3ชั้นเนี่ยจะมีฟังก์ชันที่แปลกๆที่เราอยากจะพาคุณไปดูหลายจุดเลยแต่ก่อนอื่นดูด้านหน้าบ้านกันก่อน
ครับ ครับ
หน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เขาติดเลขที่บ้านกับติดออดไว้เวลาแขกไปใครมาก็มากดออดตรงนี้แหละ
ใช่
ส่งไปรษณีย์ก็ส่งตรงนี้นะครับก็มีบานปิดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
แล้วเวลาเราจะเดินเข้าบ้านเนี่ยก็จะมีประตูชุดหนึ่งเป็นประตูเล็กสำหรับคนเดินเข้าเดินออกหรือจูงจักรยานเข้าออกด้านนี้
ใช่ครับส่วนสำหรับรถทางรถเข้านะฮะคุณผู้ชมเขาจะมีประตูบานเหล็กซึ่งเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะครับ เราสามารถเอามือเลื่อนแบบนี้ก็ได้หรือว่าใช้รีโมทกดเพื่อให้มันเข้าไปอัตโนมัติก็ได้นะครับผม
คุณผู้ชมไอเดียดีนะคือจริงๆเราไม่ต้องทำเป็นประตูแบบที่บานเลื่อนแบบชิ้นใหญ่ๆก็ได้แต่ทำซอยเป็นบานเลื่อนเป็นชิ้นๆ 2-3 ชิ้นแบบนี้เพราะเวลาเก็บเนี่ยมันจะเสียพื้นที่เก็บค่อนข้างน้อยในขณะที่เวลาเปิดเนี่ยมันจะเปิดได้ค่อนข้างกว้าง
ใช่ครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเปิดออกได้กว้างปุ๊บเราจะได้ที่จอดรถแบบ3คันแบบนี้นะฮะก็คือสามารถจอดคันที่1ตรงนี้คันที่2ตรงนี้นะครับส่วนคันที่3จะหลบมาหลังเสาตรงนี้นะฮะซึ่งคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าตรงนี้มันแคบแต่ของจริงเนี่ยไอตัวรั้วต้นไม้กระถางต้นไม้ตรงนี้เขาจะไม่ได้ให้มานะครับพอเอาออกไปปุ๊บก็จะสามารถจอดรถคันเล็กๆหน่อยได้ครับผม
ใช่ส่วนที่จอดรถเนี่ยคุณผู้ชมก็จะปรับ slope ขึ้น
ครับ
มาจากถนนด้านหน้าค่อยๆขึ้นมาไปจนถึงด้านในดังนั้นเวลาเราล้างรถทำนู่นทำนี่อะไรเนี่ยน้ำมันจะไหลออกไปด้านนอกซึ่งจะมีร่องระบายน้ำลงท่อระบายน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
พื้นตรงนี้มันจะได้ไม่เลอะเทอะส่วนด้านหน้าบ้านมีสวนสำหรับพื้นที่จัดสวนนิดหน่อยสามารถปลูกต้นไม้ที่ขนาดประมาณปานกลางประมาณนี้ได้ให้ร่มเงาบ้านได้แบบนี้นะครับ ส่วนในบ้านเนี่ยด้านในเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาปลูกต้นไม้ไว้อีกชุดหนึ่ง
ครับ
จริงๆเนี่ยต้นไม้ชุดนี้เขาปลูกไว้เพื่อบังสายตาเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นสระจากุชชี่สำหรับแช่น้ำ
อ๋อ เป็นสระขนาดก็ประมาณที่คุณผู้ชมเห็นนะสามารถมาแช่รวมกันทั้งครอบครัวได้เลยนะฮะ
ใช่ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าไอ้ตัวต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยมันบังสายตาได้ไม่มิดชิดเพียงพอจะตีระแนงเพิ่มให้มันบังให้มันมิดกว่านี้ก็ได้
ใช่
ในนี้มันในบ้านเราจะทำยังไงก็ได้
จะได้ว่ายน้ำแช่น้ำได้อย่างแบบมีความสุขมากขึ้นนะฮะ
ใช่ส่วนเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีประตูชุดหนึ่งอยู่ตรงด้านนี้นะคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้ทำสำหรับคนในบ้าน access ออกมาที่สระได้ง่ายๆแต่จะไม่ใช่ประตูเข้าออกหลักของบ้านประตูเข้าออกหลักของบ้านจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านคุณผู้ชมซึ่งประตูเข้าออกหลักของบ้านเนี่ยมันจะมี2ชุดนะ
ครับ ครับ
ชุดแรกเนี่ยจะเป็นประตูชุดนี้ซึ่งเปิดแล้วเนี่ยจะเข้าไปที่ชั้นหนึ่ง
ครับ
อันนี้จะเป็นประตูหลักสำหรับคนในบ้านนะครับประตูอีกชุดหนึ่งจะต้องเดินขึ้นบันไดแล้วก็ไปขึ้นที่ชั้น2 อันนั้นเนี่ย
อ๋อ
เปิดไปปุ๊บจะไปเจอห้องรับแขกเลย
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นสำหรับรับแขกมากกว่านะฮะ
ดังนั้น ใช่เวลาแขกไปใครมาเนี่ยเราไม่อยากจะให้เขาเดินลงมาชั้นหนึ่งเราจะพาขึ้นไปที่ชั้น2ซึ่งเป็นชั้นรับแขกแล้วก็เดินขึ้นไปเปิดประตูขึ้นไปด้านนู้นเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในว่าเขาจัดฟังก์ชันกันยังไงครับ
ใช่
คุณผู้ชมครับพอเดินเข้ามาข้างในเนี่ยจะเจอส่วนโถงซึ่งเขาทำเป็นส่วนแบบส่วนเปลี่ยนรองเท้าเก็บรองเท้านะครับจริงๆเนี่ยบ้านเปล่าจะไม่ได้บิ้วมาแบบนี้แต่อันนี้ที่เขาบิ้วให้ดูเนี่ยจะให้เราเข้าใจภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะบิ้วมาเป็นตู้หมดเลยสำหรับวางรองเท้าวางข้างใต้ก็ได้แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นส่วนที่แบบส่วนนั่งพักใส่รองเท้าผูกรองเท้าอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ที่เป็นประตูเนี่ยจะเป็นประตูไม้บานทึบ
ครับผม อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็
ติด digital door lock มาให้
เขาก็จะติด digital door lock มาให้แต่มันไม่ทึบเพราะว่าเขาเปิดช่องแสงด้านนี้ไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนโถงตรงนี้มันก็จะเป็นโถงที่สว่างพอสมควรครับคุณผู้ชม
ครับ อืม ใช่ซึ่งคุณผู้ชมก็มาจัดเฟอร์นิเจอร์เองตามที่คุณผู้ชมอยากได้ก็ได้นะครับส่วนตรงนี้นะฮะที่เห็นเป็นผนังไม้ๆตรงนี้จะมีประตูบานเลื่อนบานหนึ่งที่เขาซ่อนไว้อยู่นะครับเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยจะเจอกับส่วนที่เป็นห้องน้ำห้อง powder room นะครับคือห้องนี้ใช้ทำธุระส่วนตัวอาบน้ำไม่ได้นะครับผม
ล้างไม้ล้างมือล้างหน้าเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ แต่ว่าไอตัวประตูบานไม้บานนี้ของจริงเขาไม่ได้ให้มาหรอกนะครับเป็นประตูปกตินั่นแหละ
แล้วก็พอเดินมาหน่อยนึงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ
อ่า
ซึ่งก็มีพื้นที่เก็บของพอประมาณนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมี step อยู่
อ่า
คือ step ตรงนี้ดีในแง่มุมที่เรียกว่าเวลาเราถอดรองเท้าหรือเราเหยียบอะไรมาเลอะเทอะเนี่ย
ครับ
พื้นตรงนี้เนี่ยมันต่ำกว่าพื้นด้านในบ้านดังนั้นเนี่ยเราจะล้างทำความสะอาดอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะเทอะเข้ามาข้างในในขณะเดียวกันรองเท้าที่เอาฝุ่นเข้ามาในบ้านเนี่ยมันจะได้ไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งเข้าไปข้างในด้วยนะครับแต่เวลาเราเดินเราก็ต้องระวัง
ใช่
step ด้วยนะ
อืม
คือพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนรับประทานอาหาร
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง private
อืม
มันเป็นส่วนรับประทานอาหารส่วนครัวส่วนอะไรพวกนี้ไม่มีส่วนรับแขกส่วนรับแขกเขายกขึ้นไปไว้ชั้น2อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่เขาทำประตู2ชุดสำหรับรับแขกอยู่ด้านบน
ครับ
สำหรับลูกบ้านจริงๆอ่ะอยู่ด้านล่าง
ใช่พื้นที่ส่วนชั้นล่างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใช้งานเป็นหลักนะครับอย่างโต๊ะรับประทานอาหารตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะขนาด6ที่นั่งนะครับคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมจะไปเปลี่ยนใส่ขนาดใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมอยากได้ก็ได้นะครับแล้วพอพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะฮะตรงผนังตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นผนังกระจกเข้ามุมด้านนี้นะครับผมผนังตรงนี้จะทำหน้าที่ดึงแสงสว่างจากภายนอกเนี่ยทำให้พื้นที่ตรงหัวบันไดตรงนี้กับตัวโต๊ะกินข้าวเนี้ยสว่างขึ้นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีประตูอีกบานหนึ่งซึ่งสามารถเปิดออกไปด้านนอกได้นะครับก็อาจจะเป็นมุมออกไปชมสวนเล็กๆน้อยๆที่ปลูกไว้ด้านข้างบ้านได้ครับผม
ใช่ คุณผู้ชมครับส่วนที่บูมกำลังเดินมาเราจะเห็นว่ามันเป็นเคาน์เตอร์คือเคาน์เตอร์เนี้ยเขามีพื้นที่เก็บของสำหรับให้เราใช้หยิบใช้สำหรับตรงส่วนของรับประทานอาหารในขณะเดียวกันอ่ะมันทำหน้าที่เป็นส่วนที่เป็นส่วนกั้นกับส่วนครัวเพื่อให้ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆเหมือนเป็น island ไกลๆนั่นแหละคุณผู้ชม
ครับ ครับ อืม ครับ
เราสามารถเตรียมอาหารเช้ากินดิอาหารเช้า เตรียมอาหารเช้าชงโอวัลตินทำนู่นทำนี่คือทำอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับบางทีเราอาจจะเอาเก้าอี้ตัวสูงๆหน่อยมาตั้งเป็นสตูกินข้าวอะไรตรงนี้เล็กๆน้อยๆก็ได้
นี่ฟูกระเป๋า ครับ ใช่ ใช่เพราะว่าบางทีแบบว่าโต๊
จะได้ไม่ต้องไปใช้เต็มพื้นที่ตรงนู้น
ะกินข้าวบางทีเราอาจจะแบบวางแบบจัดเต็มยิ่งใหญ่มันดูแบบว่าอาจจะดูเป็นทางการไปนิดนึงไง
ใช่นี่เราจะกินแซนด์วิชตอนเช้าง่ายๆแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เขาทำเป็นครัวมีส่วนที่เป็นส่วนล้างจานอยู่ด้านนี้เขาเปิดช่องแสงทางด้านนี้ไปด้วยเวลาล้างจานเตรียมอาหารอะไรต่างๆจะได้มีแสงธรรมชาติส่องเข้ามานะครับส่วนพื้นที่ทำอาหารจริงจังอาจจะอยู่ทางด้านนี้ติดเตาติดเครื่องดูดควันมาให้เรียบร้อยแล้วมีช่องระบายอากาศช่องแสงตรงด้านนี้นะครับส่วนเว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้สำหรับวางตู้เย็นนะครับคุณผู้ชมพื้นที่ครัวตรงนี้ก็เป็นครัวที่เรียกว่าใช้พื้นที่ได้เต็มที่แหละยังเหลือพื้นที่ตรงนี้สำหรับใส่ตู้แขวนได้ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของประตูหลังบ้านที่เปิดออกไปแล้วเนี่ยจะไปเจอส่วนซักล้างด้านหลังนะครับอันนี้เขาลดระดับให้เรียบร้อยแล้วพื้นด้านนอกก็เป็นกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีห้องเมดอยู่ด้านหลังพร้อมห้องน้ำเมดอยู่ด้านหลังด้วยครับคุณผู้ชม
อืม ครับ ที่บริเวณชั้นหนึ่งนี้นะครับคุณผู้ชมยังมีห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ด้านข้างของบ้านตรงนี้นะครับพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจัดเอาไว้เป็นห้อง mini home theater นะครับผมซึ่งเนี่ยจะวางโซฟาขนาดยาวตลอดแนวห้องเลยนะฮะติดทีวีจอใหญ่ด้านนี้ใส่ชุดเครื่องเสียงเข้าไปนะฮะส่วนพวกแผ่น DVD Blu-ray ต่างๆแล้วก็มาเก็บไว้ฝั่งนี้นะครับผม
บูมอยากกินป๊อปคอร์นเอาป๊อปคอร์นมาเสิร์ฟเลย
ตอนนี้เลยเหรอพี่โอ
คืออันนี้ก็จะเป็นไอเดียออกแบบห้องที่เป็นห้องอเนกประสงค์แบบนี้แหละจริงๆห้องนี้คุณผู้ชมมันมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ย เราจะจัดเป็นห้องทำงานก็ได้ถ้าเราเป็นคนซีเรียสชอบทำงานที่บ้าน
ใช่ อืม
หรือเราถ้าเรามีผู้สูงอายุหรือเราอยากจะทำห้องนี้เป็นห้องรับแขกอีกอันนึงเราก็สามารถใช้เป็นห้องนอนได้ก็เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม
ครับผม
อย่างไรก็ดีที่เราพาคุณผู้ชมมาดูชั้นหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าชั้นหนึ่งของที่นี่ออกแบบมาไม่เหมือนชั้นหนึ่งของบ้านทั่วไป
ครับ
ตรงที่ว่าชั้นหนึ่งของที่นี่มันเหมาะกับเป็นพื้นที่ใช้งานส่วนรวม
อืม
common area ของคนในบ้านนี้มากกว่า
อืม
มันไม่มีส่วนรับแขกเลยดังนั้นเนี่ยเขาถึงต้องทำประตูแยกมา2ชุด
อืม อืม
เพราะว่าเวลาแขกไปใครมาไม่ต้องพาเดินเข้ามาที่ชั้นนี้พาขึ้นชั้น2เลยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมดูชั้น2ครับ
ครับ
คุณผู้ชมเขามีบันไดออกแบบมาให้เดินขึ้นมาที่ชั้น 2 เลย
ครับผม
ซึ่งชั้น2เนี่ยพอเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่ตรงนี้เหมือนกับเป็นโถงหน้าบ้าน
อ่า
อีกอันหนึ่งเราจะจัดแบบนี้ก็ได้นะเป็นพื้นที่นั่งเล่นชมต้นไม้ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านก็ได้
ใช่แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะรู้สึกว่าโซฟานี้มันใหญ่ไปหน่อยก็ไปเปลี่ยนเป็นอันเล็กลงก็ได้นะครับผม
ใช่อาจจะเป็นพื้นที่โล่งๆปลูกดอกไม้ไว้ก็ได้
อืม
ตรงนี้จะมีประตูชุดใหญ่อยู่ชุดหนึ่งนะครับมี digital door lock ด้วยพอเปิดปุ๊บเนี่ยจะเข้าไปในส่วนของในบ้านได้เลยซึ่งจะตรงกับส่วนที่เป็นส่วนรับแขกครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ คุณผู้ชมประตูชุดนี้เขาจะติด digital door lock มาให้เหมือนกันนะครับ
ครับ
พอเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอส่วนที่เป็นส่วนสำคัญของบ้านอันหนึ่งก็คือส่วนของพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีหรือส่วนของเรียกว่าพื้นที่ห้องรับแขกก็ได้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีบันไดชุดหนึ่งนะอยู่ทางด้านนี้คือเราเดินลงไปแล้วจะไปเจอส่วนรับประทานอาหารส่วนอะไรต่างๆที่อยู่ชั้นหนึ่ง
ครับ ใช่คุณผู้ชมตรงนี้จะเห็นพวกแผงควบคุมอะไรตรงนี้อยู่นะฮะคือห้องบ้านหลังนี้จะติดระบบ Home Automation มาด้วยนะครับก็จะมีระบบปิดไฟอัตโนมัติอะไรให้นะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีพวกสัญญาณกันขโมยที่เป็นแบบ shock sensor แล้วนอกจากนี้ก็จะมีตัว motion sensor ที่แบบว่าจับความเคลื่อนไหวของคนในบ้านเวลาคนเดินไปตรงนี้ไฟจะเปิดเองอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะครับ
ใช่ตอนนี้เขาก็รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ในบ้าน
ใช่เขารู้แล้วครับ
ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมเขาจะจัดห้องรับแขกออกมาที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะก็คือตรงนี้วางโซฟานั่งเล่นอะไรมาเป็นตัว
ครับผม ใช่
L นะครับนั่งดูทีวีซึ่งตัวทีวีเนี่ยจะอยู่ติดกับตรงส่วนของตู้
อืม
built-in ที่อยู่ติดบันไดขึ้นชั้น3นะครับ
ใช่ครับ คือพื้นที่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมของจริงเนี่ยเขาไม่ได้ให้แบบว่าชั้นวางของตรงนี้มาหรอก มันก็จะเป็นแบบว่าบันไดโล่งๆนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยมันก็จะดูเป็นบันไดโล่งๆต่อไป
ใช่
นะฮะดังนั้นเราควรจะบิ้วขึ้นมาเป็นชั้นเก็บของแบบนี้ดีแล้วไอ้พวกชั้นที่อยู่ข้างบนสูงๆนั่นน่ะเราเดินขึ้นบันไดไปหยิบก็ได้นะครับผม
ถูกต้องอันนี้คือที่บอกว่าแปลกก็คือตัวชั้นพวกนี้มันสามารถที่จะหยิบของเก็บของอะไรพวกนี้ได้หมดเพราะมันมีบันไดอยู่ด้านหลังนะครับ
ใช่
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สูงนะครับเป็น double volume นะครับซึ่งสิ่งที่เขาให้มาก็คือผนังกระจกแบบเกือบจะเต็มพื้นที่เลย
ครับ อืม อืม
ผนังกระจกเกือบจะเต็มพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีไว้ให้เราไป take view รับวิวด้านนอก
ครับ
แต่มีไว้ให้ห้องนี้มันดูสูงโปร่งโล่งๆนะครับแล้วก็
อืม ใช่
รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่แต่คุณผู้ชมอย่าลืมว่าแสงแดดเมืองไทยอ่ะมันค่อนข้างที่จะร้อนดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมติดฟิล์มกันร้อนแล้วก็ติดม่านติดอะไรให้มันเต็มที่ไปด้วยครับคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับ
คุณผู้ชมพื้นที่ของส่วนนั่งเล่นเนี่ยจะเชื่อมกับส่วนของบันไดขึ้นไปชั้น3ด้านบนด้านนู้น
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันก็จะมีสะพานเชื่อมที่ค่อนข้างที่จะแปลกตรงนี้เป็นสะพานจริงๆนะ
เออ
คือเขาทำเป็นสะพานเชื่อมระหว่างบ้านปีกหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งของบ้าน
ใช่ก็คือด้านหน้ากับด้านหลังของบ้านนั่นเอง
ใช่ด้านนู้นเนี่ยจะเป็นส่วนนั่งเล่นที่เราดูกันเมื่อกี้
ครับ
ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่เป็น master bedroom พื้นที่ตรงนี้จะเป็นกระจกเปิดโล่งแบบนี้เลยคุณผู้ชมซึ่งมองลงไปจะเห็นสระเห็นสวนของเราเองนะคุณผู้ชม
อืม เราสามารถเปิดแบบว่า รับลมตรงนี้ก็ได้นะครับผมมันก็จะมีลมโฟลว์ขึ้นมา
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมออกแบบสระให้ลึกพอคุณผู้ชมสามารถกระโดดจากตรงนี้ลงไปที่สระได้ด้วยนะ
ก็เกินไปพี่
ส่วนพื้นที่ที่เป็นส่วนของ Master Bedroom เป็นพื้นที่ที่เขาให้น้ำหนักมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเขาก็จะจัดพื้นที่ออกมาเป็น 3 ส่วน
ครับ
ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาวางเตียงเอาไว้นะครับก็จะสามารถวางเตียง6ฟุตได้มีพื้นที่ด้านข้างที่มากพอที่จะพอจะทำเป็นโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆได้นะครับในขณะที่ปลายเตียงเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนกับสตูดิโอเหมือนกับเป็นวางโซฟาเล็กๆแล้วก็มีพื้นที่นั่งดูทีวีอะไรไปมีระเบียงอยู่ด้านข้างด้วย
อืม อืม ครับ อืม แล้วส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะครับคุณผู้ชมพอเราเดินต่อเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็เจอกับพื้นที่โล่งๆอีกส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้เขาทำเป็น walk-in closet ไว้ให้ดูนะฮะซึ่งจะได้ walk-in closet ขนาดใหญ่เลยเรามาดูไอเดียตรงนี้นิดนึงคือเขาจัดตัว walk-in closet แบ่งครึ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับแล้วใส่ไอแลนด์ไว้ตรงกลางนะฮะทำพื้นที่แบบลักษณะสมมาตรนิดนึงเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันระหว่างหญิงและชายนะครับ
ตอนออกแบบอะทำได้ตอนจัดใหม่ก็ทำได้แต่ในความเป็นจริงอะมันไม่เท่าเทียมกันเลยบูมมันไม่เคยมีความเท่าเทียม
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นของคุณผู้หญิงประมาณสัก 80% นะครับ
ในขณะที่พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นของคุณผู้หญิงอีก 80% ใช่นะครับแต่ว่าไอเดียในการออกแบบตรงนี้มันดีตรงที่ว่ามันแบ่งพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนดี
อ๋องั้นเหรอครับ ครับ อืม
พื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างที่เยอะในขณะที่แขวนเสื้อผ้าได้เยอะด้วยนะครับแล้วของจุกจิกเพื่อพวกอะไหล่เครื่องแต่งตัวอ
ครับ อืม
cเซสซอรี่อะไรต่างๆก็มีเป็นกิจลักษณะของเขา
อืม ใช่คือบางคนอาจจะเอาตู้เย็นไว้ตรงนี้ยังได้เลยนะฮะ
ขนาดนั้นเลย
เดินถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นส่วนของ Master Bathroom นะครับก็คือห้องน้ำห้องใหญ่สุดของห้อง Master Bedroom นั่นเองนะครับคือพอเราเดินเข้ามาปุ๊บจะได้ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นพื้นที่ใหญ่สุดในบ้านหลังนี้นะครับตรงด้านข้างเนี่ยเขาจะวาง built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ดูนะครับคือเราสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าอีกชุดหนึ่งไว้ในห้องน้ำได้นะครับ
คุณผู้ชมครับไอเดียมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งออกมาค่อนข้างที่จะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็ให้พื้นที่ห้องน้ำเยอะมาก
อืม
พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่อ่างล้างหน้า His and Her วางระยะห่างกันพอสมควรจะได้ไม่ได้แย่งกันใช้ในขณะที่พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีส่วนอาบน้ำทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนเปียก
อืม ครับ
ก็จะมีบ่อสุกี้
หม้อมาม่า อ๋อ <laughs> หม้อสุกี้เหรอพี่
แช่น้ำรวมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ยืนอาบน้ำอยู่ตรงนี้เป็น
อ่าโอเค
shower box ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ จะเปิดเป็นกระจกเชื่อมให้เราสามารถมองลงไป take view สวนทางด้านล่างได้นะครับในขณะที่มีส่วนระบายอากาศอยู่ด้านบนนี้ด้วย
อืม ครับผม
รูปแบบการออกแบบห้องน้ำ master bedroom ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นรูปแบบที่เราไม่ค่อยจะเจอกันนักในบ้านขนาดนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมพื้นที่ชั้น3เนี่ยมันจะมีห้องนอนอยู่2ห้องนะคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งห้องนอน2ห้องเนี่ยจะแยกออกมาเป็นห้องด้านหน้ากับห้องด้านหลังบ้านนะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยเขาจะทำเป็นพื้นที่อย่างที่เราเห็นคือเป็นพื้นที่ที่ให้เด็กเนี่ยทั้ง2ห้องเนี่ยมาออกมาใช้งานร่วมกัน
ใช่ ใช่คือเราจะเรียกว่า Family Area ก็ยังไงอยู่อาจจะเรียกว่า Kids Area นะครับคุณผู้ชมเนี่ยพอเราเดินมาตรงนี้นะฮะตรงนี้เขาจะทำเป็นเหมือนคอกนะฮะ
อืม อืม พื้นที่ทำงาน
คือมีโต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีคีย์บอร์ดจำลองอันนึงประมาณว่าเอาคอมมาตั้งตรงนี้ได้นะครับมีโซฟาตัวเล็กๆให้สำหรับนั่งอ่านหนังสือไปพร้อมกันมีพื้นที่เก็บของด้านข้างตรงนี้นะฮะ
อืม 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 ใช่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะมีตู้เก็บของขนาดใหญ่เอาไว้ตรงนี้นะครับเอาไว้ให้เก็บเครื่องเขียนเก็บอุปกรณ์ทำงานเก็บอะไรต่างๆซึ่งเด็กเขาสามารถเอามาเก็บรวมกันได้ตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเอาไปเก็บไว้ในห้องนอน
ครับ ใช่แบ่งปันไงระหว่างพี่น้อง
ใช่แล้วในห้องนอนจะได้มีแต่ส่วนที่เป็นส่วนที่เขาไว้ใช้เกี่ยวกับการนอนจริงๆนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยยังมีส่วนของระเบียง outdoor อยู่ด้านนอกสำหรับเผื่ออยากจะทำงาน outdoor หรืออยากจะปลูกดอกไม้ต้นไม้อะไรก็ยังมีพื้นที่ระเบียงด้านนอกด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับส่วนห้องนอน2ห้องนี้นะฮะขนาดมันใกล้ๆกันเดี๋ยวเราจะพามาดูสักห้องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะเดินขึ้นห้องนอนชั้นนี้นะฮะมันจะมีสเต็ปบันไดอยู่ประมาณ3ขั้นตรงนี้นะครับผม
อืม ทำไมพี่เดินขั้นเดียวเองอะ
พี่เดินให้มันถูกทางหน่อยนะครับคือตรงนี้ข้างล่างพื้นข้างล่างเนี่ยนะฮะมันเป็นพื้นของชั้นมันเป็นเพดานของชั้น2ซึ่งมันเป็นเพดานสูงนะครับ
อืม อืม
ห้องนี้มันก็เลยต้องถูกยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเราเดินเข้ามาดูกันนะครับผม
อืม คุณผู้ชมห้องนี้เนี่ยเขาออกแบบไว้เนี่ยให้มันเป็นห้องที่ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะตรงนี้เขาวางเตียงซึ่งเตียงเราใส่ได้ใหญ่เต็มที่6ฟุตเลยก็ได้อยู่ติดกับส่วนที่เป็นส่วนของระเบียงซึ่งระเบียงตรงนี้มันไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์ดังนั้นเนี่ยเราสามารถปลูกต้นไม้ดอกไม้ได้ พื้นที่ห้องนี้คุณผู้ชมมันค่อนข้างที่จะโปร่งเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันได้เพดานสูงมากเขาดันฝ้าเพดานไปเกือบจะชิดหลังคาเลยนะครับข้อดีของมันก็คือมันเป็นห้องที่มีปริมาตรโปร่งโล่งมากแต่ก็อาจจะต้องใส่แอร์ตัวใหญ่หน่อยนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับแล้วส่วนพื้นที่ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นพื้นที่ที่ เหมือนขั้นระหว่างตัวส่วนของส่วนของห้องนอนนะครับกับส่วนของห้องน้ำนะครับมันจะเป็นพื้นที่แบบว่าเป็นโซนคล้ายๆว่าโต๊ะทำงานเล็กๆที่อยู่ภายในห้องนอนเป็นมุมทำงานส่วนตัวนะครับผม
อืม อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันอยู่ติดกับหน้าต่างนะครับ
อืม
แสงธรรมชาติเนี่ยมันจะส่องเข้ามาตรงนี้ได้โอเคอาจจะแบบว่าเด็กอาจจะโดนแดดนิดนึงแต่ว่ามันทำให้พื้นที่ตรงนี้สว่างนะครับนั่งทำงานได้อย่างมีความสุข
อืม
นะครับผมแล้วพอเดินถัดเข้ามาข้างในอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเจอกับส่วนที่เป็นห้องน้ำและตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะแต่งตัวนะครับผมมีโต๊ะแต่งหน้าถ้าเป็นผู้ชายอาจจะไม่ต้องแต่งนะครับเดินเข้ามาอีกนิดนึง ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ตัวห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบออกมาตรฐานหน่อยนะครับผมก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับ โถสุขภัณฑ์ shower box อยู่ฝั่งนี้นะครับผมทั้งหมดก็จะเป็นของ Kohler นะครับ ภายในห้องน้ำเนี่ยจะมีหน้าต่างอยู่ 2 บานด้วยนะครับ เป็นบานกระทุ้งเพื่อสามารถเปิดให้ อากาศภายในห้องน้ำเนี่ยมัน flow ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสรุปกันข้างนอกครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราดูบ้านตัวอย่างเสร็จไปแล้วนะครับพี่โอครับ โครงการนี้เหมาะสมกับใครครับพี่
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนมองหาบ้านย่านเกษตร-นวมินทร์หรือพวกเลียบทางด่วนพวกนี้นะครับคุณผู้ชมทำเลแถวนี้มันเป็นทำเลที่ค่อนข้างเฉพาะตัว
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีบ้านแนวราบเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะๆทีเดียว
ใช่
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่เน้นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านไม่ได้เน้นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้
ครับ
บ้านเขาสร้างมาค่อนข้างจะเต็มพื้นที่เลยเป็นบ้านแนวโมเดิร์นด้วยคงจะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้พื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะๆแล้วก็คงต้องเป็นคนรุ่นใหม่หน่อยเพราะว่าฟังก์ชันบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกตาไปจากบ้านแนวทั่วๆไป
ครับ ครับ
รูปแบบโครงการเนี่ยถึงจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สวนพื้นที่สีเขียวในบ้านน้อยแต่ให้พวกสวนกับพื้นที่ส่วนกลางมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ดังนั้นก็เหมาะกับคนที่คิดว่าต้องการจะใช้พื้นที่สวนส่วนกลางหรือพวกสระพวกอะไรต่างๆที่เขาเตรียมมาให้ด้วย ต้องบอกคุณผู้ชมว่าบ้านนี้เขาคัดผู้อยู่อาศัยพอสมควรนะครับเพราะว่าการจะเป็นเจ้าของที่นี่ได้ต้องมีบัตเจตในระดับสัก15
ครับ
ล้านบาทขึ้นไป
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Nirvana Beyond เกษตร-นวมินทร์จาก Nirvana Development นะครับสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะครับก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับและโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ